New construction
มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PPS Studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ
Unit ready. New construction options.
มา
Building.
ฐานคน
Complete.
ไปกลางเร็ว กลางเร็ว ฐานรถ
Unit ready. New construction options. Building.
มาเร็ว ลุยมัน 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 นี่
Ready.
เรียบร้อย ฐานแม่งจบเฮแล้ว
Unit firepower upgraded. Unit ready. Cannot deploy here.
โอ้ไม่เห็น
Ready.
ไม่เห็น
Speed upgraded.
ไม่เห็น ไม่เห็น
Complete. Reinforcements.
ลุยมันฮะ
Unit armor.
ไปลุยมันอีก ไปลุยมันอีก
New construction options. Unit lost.
ออกมาเลย
Building. Construction complete. Unit ready. New construction
ลุยมันเลย ลุยมันเลย
Unit ready.
ลุยมันเลย
Unit ready.
โอ้โห แม่ง
Unit lost.
มันมีรถสอย
Unit ready.
รถสอยมันเยอะ
Insufficient funds. Unit promoted.
รถสอยมันเยอะ
Unit promoted. Building. Unit ready.
ถล่มให้ราบ
Unit promoted.
ถล่มให้ราบ
Ready.
อุ้ย นั่น เอามาก่อนเม็ดหนึ่งกู เรียบร้อย กูได้มาเม็ดหนึ่งละ เรียบร้อย จบเฮมึงอะ จบเฮซะ จบเฮซะ <laughs> เสียใจด้วยว่ะเพื่อน กูรีบ กูไม่อยากโดนนิวเคลียร์ กูโดนตรงอยู่ตรงนี้แล้วกูโดนประจำเลยอะ
Player defeated. Unit ready. Building.
ไปแต่หัววันเลย เดี๋ยวเราสร้างไอ้นี่ก่อนดีกว่านะ
Unit promoted.
ของยูริอ่ะ
Unit firepower upgraded.
เอาของยูริก่อนนะ
Unit
ไปนู่น
Construction complete. New construction options.
ยูริ ผมจะเอามัตเตอร์ไมล์คุณผู้ชม
New
ผมว่ามัตเตอร์ไมล์ช่วยผมได้
Building. Construction complete.
นี่ฮะ
Building. Select
เดี๋ยวค่อยใช้ยามจำเป็น
construction options.
Construction complete.
Mastermind ก่อน
New construction options. Unit promoted.
มานี่
Building.
มานี่ ออกมานี่ ปั๊มมา
Building. Unit ready.
เร็ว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 
Player defeated.
มานี่เร็ว ปั๊มเร็วเร็ว โอ้ทำไมปั๊มกูไม่เสร็จสักทีวะ ยาวเข้าไป เลย
Construction complete. Unit ready.
ยาวเข้าไปเลย
Unit lost. Unit promoted.
ยาวเข้าไปเลยครับ ยาวเข้าไปเลย
Unit lost.
<laughs> จบแต่หัววัน
Unit promoted.
จบ แต่หัววันนะ
Unit ready. Unit lost.
ไม่หนู
Unit promoted.
ไม่หนู
Unit lost.
ไม่หนู
Unit ready.
หืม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 
Unit promoted.
หืม หืมหืมหืม ว่าไงเพื่อน จบแล้วล่ะ
Player defeated.
เหลือคนเดียว มานี่
New rally point established. Training.
ปั๊มหายหมด ไม่มีปั๊มเลย ปั๊มหายหมดเลย อันนี้เล่นไม่เป็นนะเนี่ย มา ไปลุยกันฮะ ปิดบัญชีมันซะ
Building.
มาดิบู
Unit ready.
มาเติมไม้มาดิบู มาดิบู
Unit ready.
เอ้าไม่สะกด
Unit lost. Building captured. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Building captured. Unit lost.
เอา อะไรวะ4 นาที